บูชามหาปัญโย ติโลกนาถัง อภิปูชาสุขภาพการมองหน้ามองอะไรกันก็ไม่
เชิญมาทางนี้ เออเดี๋ยวทางนี้ไม่ได้อ้าวทางนี้ไม่ได้เอามากวักครับ
ไม่ชื่นใจ นะครับไม่ชื่นใจ
กวักเงินกวักทองครับเดี๋ยวเข้าโบสถ์เลยลูก
ถ้าได้เห็นรอยยิ้มกันดูเหมือนจะชื่นใจนะครับ
เออพาลูกชายลูกสาวทำบุญโอ้โหเดี๋ยวจะได้บวช
อ่า นะ
นี่ก็จะได้บวชตานะครับทำตัวให้ดีนะลูกนะ
เราเดินทางไปไหนว่าจะเข้าไปซื้อของในร้านค้า
เออเข้ามาเชิญมาเลยครับ
เจอแม่ค้าส่งยิ้ม
อธิษฐานไปก่อนนะ
อัดเลย
เอาแต่สมบทเท่านั้นกับดินสอเข้าโบสถ์ที่เหลือปักตรงนี้ถวายตรงนี้ดอกไม้นะครับ
ครับ ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิต ของคณะกรรมการในชีวิตของ
อ่าแล้วก็อธิษฐานปิดทองกันได้เลยจ้าสาธุ
เราที่เรามาทำบุญเนี่ย ชั่วชีวิตของเราเลยนะครับ
อ่าสาธุพี่ชายเข้าโบสถ์เลยครับ
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวจ้ะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ดี พี่น้องต้องรีบทำบุญจ้ะ
อ้าวพี่สาวรบกวนสร้างโบสถ์ด้วยกันสักใบ
ทำบุญให้สูง ทำบุญให้เด่น
เออเอาเงินต่อเงินเอาแบงค์ต่อแบงค์จะได้รวยนะครับปีใหม่บ้าง
ทำบุญให้มาก นะครับนะ โอกาสที่จะทำบุญกับวัดหนองเปอ
ปีใหม่แล้ว เออนะครับคนเราไม่แน่ปีไหนรวยได้นะพี่เออ
งานใหญ่ๆงานผูกพัด คืนเท่านั้นนะครับเนาะ
เอาพี่ชายคนไหนก็ได้ครับเดี๋ยวรับซองใส่
นับคืนนี้ไปด้วย ถ้าไม่นับก็เหลืออีกสองคืนโพปรินิพพาน
ติดแบงค์แล้วสร้างโบสถ์ครับเอาไป ถวายตรงโน้นไปติดแบงค์ตรงโน้นครับเออ
ไหว้ไปที่ต้นโพเงิน
อธิษฐานให้ดีเงินไหลนองให้ทองไหลมานะ
ไหว้ไปที่ต้นโพทอง
เอาทางนี้อีกหนึ่งใบช่วยกันครับสร้างโบสถ์เอาแบงค์ต่อแบงค์เอาเงินต่อเงินปีใหม่เอาช่วยกันจ้า
ไหว้ไปที่แบงค์ยี่สิบนะจ๊ะ ไหว้ไปที่แบงค์ร้อย ไม่ใช่ไหว้ไปด้วยมือเปล่าพุทธ
สาธุ บอกอ่ะเดี๋ยวแจกให้เลยครับเออ
อยู่ที่ใจของเราเนอะ
เอาพี่สาวดอกไม้เดี๋ยวไปไว้ตรงไหนตรงนี้
เพราะ เราอธิษฐานแล้ว
ดอกไม้เอามาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าโบสถ์ครับ
มันถึงบอกว่า
เออได้ยังลูกอ้าวไปเลยลูกเออไปต่อบุญนะครับ
ทำบุญต้องอธิษฐาน ทำทานต้องปรารถนา
เออลูกสาวเอาเดี๋ยวลูกสาวตรงนี้เดี๋ยวไปต่อแบงค์นะครับลูกเออเอา
ปรารถนาแล้วก็ตั้งใจ
เดี๋ยวเข้าแถวต่อแบงค์นะครับตรงนู้นลูกเอาทางนี้ไปนะนะ
ตั้งใจ
อ่าลูกอ่าต่อเอา
นะ ใจต้องเป็นใหญ่ใจต้องบริสุทธิ์นะ
ครับ
ใจต้องเป็นใหญ่ใจต้องบริสุทธิ์
อ่าสาธุอาใครจะรับอีกไหมพี่สาวรับไหมต่อแบงค์นะครับสักใบปีใหม่เอาเลิกเอาใจ
บุญเป็นผลบุญผลเกิดขึ้นกับตัวเรา
รับต่อเงินเอาไปแล้วสาธุเอาเดี๋ยวเข้าโบสถ์เลยครับ
ถ้าเราขมุกขมิบทำอย่างเขาว่า
เออทำไมยังไม่ปิดไปทางโน้นลงไปทางโน้น
นะใจเราไม่บริสุทธิ์
เออเออไปอะไรเออไปอะไรตามพยานน้อยเออเอาเงินร้อยต่อเงินล้านเจ้าค่ะ
เราไปมาก ไป ผู้ปกครองก็ขังในเวลา
เอาเงินพันต่อเงินแสนโอ้โห
พอถึงเวลามันก็
เดี๋ยวรวยไปเอา
ก็โยมขึ้น ขึ้นมาใหม่ๆเข้าไปในโบสถ์ข้างบนก่อนเลยจ้ะ
เออราคามันสูงนะครับ เออ ไม่ใช่หลายเออ
เออขึ้นไปบนโบสถ์ข้างบนก่อนเลย
เออแล้วขอดูแล้วต้องรู้แน่นอนอ่าปิดและสร้างโบสถ์แล้วเข้าโบสถ์เลยลูก เออเข้าโบสถ์ไปปิดทองแล้วเอาสมุดปิดทองหนังสือไปถวายในโบสถ์เอออธิษฐานกันให้ดีนะครับ เออให้ทำความดีแล้วตั้งใจ ไอ้ที่กินยาประจำได้เลย
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเงินทองไหลมานะชาลิติ อย่าเจ็บอย่าจนนะโยมนะสาธุ นี่นะจ๊ะถูกต้องมาตรงนี้แม่มาแม่นะ สาธุ สาธุอ่ะคุณน้อง สาธุ ใกล้ๆ ตาตาโรธรรมาวันทันติอายุโนสุขังพลังเงินทองไหลมานะชาติ ตะวันเข้า สาธุ โยมมาจากสายมาจากโบ มาจากโยมยืนมองยืนมอง อยู่ในพลังเนี่ย อะไรอะไร ตาตาโรธรรมาวันทันติอายุโนสุขัง พระรังเงินทองไหลมานะชาติเฮงรวยลูกสาว ไปเลย ไปแล้วจะเกี่ยวกับพระเจ้า มาเจ้าเรา สาธุ เราเราเรา สาธุขอตั้ง
ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับ
อาสาธุนะครับผมท่านได้จะเรียนเชิญงานนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องกำลังหลั่งไหลกันมาเลยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่
อ่า
ได้
ยา
สาธุ
อ้าวประเคนเลย
อ๋อคุณโยมไปเก็บนะจ๊ะวางเสื้อผ้านี่จ้ะ วาง
นะครับนะเออการทำบุญทำทานที่เราไม่ค่อยได้มีโอกาส เมื่อฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วก็แวะเข้ามานะครับทำหน้าเลี้ยงโค
สาธุสาธุอนุโมทนามิขอเชิญพระคุณทุกท่าน
นะเงินก็เป็นปัจจัยชนิดหนึ่ง
ร่วมทานการกุศลสะสมบุญบารมีทางด้านนี้กันเลยนะครับ
นะครับนะฉะนั้นจะมองข้ามกัน
ให้แม่สาธุอธิษฐานให้ดีนะด้านนี้เลย
นะ เดินทางการกุศลกันมองข้ามกัน
นะครับเชิญเลยเจ้าค่ะ
นะ มาโกันนะครับนะเออบุญวาสนาคนเราไม่เท่ากันนะครับนะบางคนก็เออร่ำรวยมีรถมีบ้านมีเก่ามีทอง บางคนนี่ก็
เอามากันแล้วเอาลูกเอาเราสะสมบุญทานบารมีกันเลยเจ้าค่ะใครอยากถ่ายรูปเนาะ
ไม่ นะพี่น้องนะ
น้องสาว
อ่า
น้องสาวที่ถ่ายวิดีโอมาทางนี้ลูกมาทางนี้เดี๋ยวบอกมุมให้ลูกมา ช่วยโฆษณาให้ด้วยนะ
อ๋อ
นะครับ ช่วยโฆษณาให้หน่อย
ดูนะครับนะ
เอามุมด้านนี้กันเลยเจ้าค่ะ
สาวทำบุญไปจับหัวใบเดียวให้ลูกสาวทำบุญ
อนุโมทนาบุญกันทางด้านนี้เอาคุณแม่
จับมือเขาทำบุญด้วยเด้อเอาวัตถุมงคลครับ
คุณแม่ด้านนี้เลยค่ะสาธุ นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันสะสมบุญเอาแม่รับไปเลยแม่มากวักหนึ่งองค์
คนไหนจะสร้างโบสถ์มีแบงค์ไหม
ให้เลยเจ้าค่ะหนึ่งองค์สาธุเอาน้องสาวมาลูก
เออทางเข้ากระโดด
อ่า
เนาะเอานางกวักไปเลยวันนี้เรากวักเงินกวักทองเข้ากระเป๋าเรา
ทางเข้าปาปัง
ให้ลูกสาวทำบุญให้ลูกสาวทำบุญ
กัน เนาะปีใหม่แล้วขอให้เงินเข้ากระเป๋าให้เต็ม
นี่มาหอบเอาเลยวันนี้
อ่าสิบบาทสิบบาทกันเลยครับ
เมื่อวานในพม่าสองห่อเอง
บัตรใบละสิบบาทสิบบาทกันเลยลุ้นโชคกันเบียร์สองขวดสิบบาท
โอ
ข้าว้สารสองกระสอบสิบบาท
คนคนจัดของรางวัลจัดไม่ทันเลยอ่ะคนเดียว
ของรางวัลเยอะ
อ่าแน่นอนจริง
อ่าพร้อมแล้วขายบัตรสีชมพูครับ
อ้าวไปแล้วนะบัตรสีชมพูมาไปแล้วสิบบาทครับสิบบาทอ้าว
อ่า ใบละสิบบาทกันเลย
เดินเลย เดินหมดแล้วต้องแยกกันขายอย่าเดินชนกัน ขี้เกียจพาไปเย็บ
อ่าสิบบาทสิบบาทครับ อ่า
ไหมบัตรเดียวพอไหม
อ่า
อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมด
พวกไม่ไปไหนกันหมดเนี่ย
คืนที่สอง
รอรถกันหมดแล้ว
คืนสุดท้าย
กินอะไรดีอ่ะ
สำหรับคืนสุดท้ายของพระเราที่ว่าและแต่วันลงลงจบลงได้พระจ๋าเจ๊จ๋า
ตัวเองไปหาอะไรกินกันเถอะ
นะครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้วไป
วางบัตรวางไว้
เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ
ถึงเวลาแล้ว
ถ่ายถ่ายให้เขาด้วยถ่ายวนๆ
ที่เราที่
โอเคจ้า เต่ามันไปไหนละมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า นะคะกินน่าอร่อยไหมล่ะน่ะ ไอติมแมงกะชอนไหม หากินไอติมแมงกะชอนไหม ไอติมแมงกะชอน ไอติมแมงกะชอน
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะอยู่กันเลยมาถึงที่แล้วบ้างขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะ
ไป
อ่า
ก็ดังเหรอ
นอน
ว่าหนอน ไว้ระวังถอยโดนเขา
เลือกได้ปลาได้นะคะ อันนี้ดอกเดียวแจกตัวใหญ่นะพี่ อันนี้ปลาเขาเลขอะไรก็ได้หนึ่งถึงเก้าได้ทุกตัวเลขเลย ไม่ได้แค่เลขศูนย์เลขเดียวนะยี่สิบบาทหนูแจกตัวใหญ่นะคะพี่
ใจเย็นๆสิ ได้เป็ดหนึ่งตัวแล้ว
ไม่ติดไม่ปักให้ปลาใหม่ฟรีด้วย หนูอยู่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะพี่ วันนี้หนูกลับแล้วนะดอกเดียวได้เลยค่ะพี่ ดอกเดียวยี่สิบบาท ดอกละตัวเลย ใช่ค่ะได้ทุกตัวเลขเลย ไม่ได้แค่เลขศูนย์เลขเดียวค่ะพี่
ที่เหรอคะ
ไม่ติดไม่ปักหนูก็ให้ปลาใหม่ฟรีค่ะ
ที่ เช่าที่
ยี่สิบบาทดอกละตัวเลย ดอกเดียวยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบค่ะไม่แพง หนึ่งดอกห้าสิบ
ได้ตัวเดียวเองอ่ะ
สามดอกห้าสิบบาทค่ะ
ได้ตัวเดียวอ่ะ ก็ได้เป็ดใช่ไหม
ดอกละตัวเลยค่ะพี่อุ๊บโอ้
เป็ด เต่า
อุ๊บ ศูนย์อีกแล้ว ขึ้นไปไม่ได้ดาวเลยพี่ดอกละตัวนะ
ปะ ระวังเหยียบหัวหมา
เอาไปสี่ดอกห้าสิบไปพี่ลดให้
เนี่ยมาเป็นเป็นสวนสัตว์เลยเต่า
หนูเก็บแล้วเนี่ยเก็บแล้วเขาเก็บกันหมดแล้วโอ้เก็บแล้วนะดอกละ
หมอนก็ได้เปล่า
เอาหมอนก็ได้หมอนได้นอนดิ
อันนี้ นี่เอาหมอนนี่ไหม แล้วเขาเลือกให้อ่ะ เอาหมอนนะ
เอาไปเลยพี่แคทเลือกไปเลย
มันสวยดี นี่ นี่เป็ดเป็ดเป็ด เองสวนสัตว์เลยอ่ะ มีเป็ด มีเต่า มีหมอน เยอะแยะเลย อีกตัวนึง เราเลือกดิ เราไปเลือกเลย ได้ไหม
เป็ดได้ เป็ดก็ได้นะเป็ดก็ได้ เป็ดก็ได้ เป็ดไม่ได้ เป็ดเป็ดเลยเหรอ อันนู้นน่ะ
โอ้ยมันใหญ่ไปเปล่า
เอาเอาเอาตัวใหญ่กลับบ้าน
ไอ้นั่นน่ะนะ
เออ
ไอ้ที่มีไข่อะนะ
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
ที่มีไข่
เอาให้ปลาขาวมัน
เนี่ยยาวที่มีไข่ มันถือเองนะ
เออ
ไม่ถือ
น้ำตาลเนี้ย สีชมพูเลยฮะ
ให้มันเดินถือ
ปลาขาวสีอะไร
ไปถือกับมันอะ
เอาสีน้ำตาล
เต่าตัวใหญ่อย่างน่ารักนะ ไอ้ค้ามไปถือเองเลย ไปเลย ไปถือมอบให้เขา โชว์ด้วย
ไหนอ้วนตุ๊กตาใหม่สิ
แม่ แม่อันนี้น้องอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอาถ่ายไว้ข้างหน้าดิ เราถือมาไหม
ถือไปเถอะ
ไอ้ค้าไม่โชว์กล้องไม่โชว์ กล้องนี่เขา อาโชว์สิ ซื้อของเล่นอะไรเลย
ไปคนละหนึ่งใบ
ตุ๊กตา
เอารอบนี้
ให้เป็นตุ๊กตาเขา
นี่ รอบนี้ถ้าใครโดนเอารับกาน้ำร้อนไปเลย
ก็จับ
นะ
ไม่เราก็ซื้อเบอร์ไง แล้วเขาก็หมุนเบอร์ถ้าตรงเบอร์เราก็ได้
แจกฟรี อ้าว
มาแล้ แต่เขาว่ารางวัลอะไรวางไว้แล้วก็ได้
สมน้ำหน้าอ่าลูกค้าอะไรสมนาคุณอะไรแล้ว
สมนาคุณลูกค้าครับ อ่า
จะไปติดตามพาลูกหลาน
แต่ง
ใส่คนไปทำเป็นจนจะเข้าโบสถ์เลย
อาจจะเก็บจะปักได้ก็เอาไปเก็บ
พาแม่ไปทำบุญที่ใหม่ด้วยเออพาลูกพาหลานไปทำบุญเราก็อธิษฐานว่าลูกหลาน
ให้หลวงปู่ทวด
ด้วยกันหมดเลย
ใครมาเขาก็เก็บใครมา
เราก็ด้วยกันหมดเลยอธิษฐาน
ใครมาเขาก็ทำแล้วก็ทำตามเข้าไปลูก
แหมรู้สึกจะภูมิใจกันนะพวกนี้
ใช้นี่ส่ง
วันนี้รู้สึกว่าท่านภูมิใจยังไงก็
วันนี้ได้มงคลในเส้นเดียวให้พิเศษนะผมขลาน
ก็ใช้ได้นะที่ว่า
อาการไหนโชว์หน่อยสิพี่กระต่ายครับเต็มหน้ารถหมดเลย หมอนหมอน หมอนเต่าเต่า หมดเลย มาข้างหลังเต็มแล้ว เป็ดเต่าโอเค